โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Solo Leveling กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็อัดต่อจาก part หนึ่งเลยนะ ก็จะลงวันต่อๆไปนะครับ เอาไว้ลง กันไม่มีคลิปลงช่องนะ ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ Minecraft Solo Leveling นะ เดี๋ยวผมคงจะได้เอาคอปเตอร์มาเล่นด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคอปเตอร์จะได้มาโผล่ใน part ไหนเหมือนกันนะ เพราะว่าผมอัดต่อเนื่องเลย แล้วคอปเตอร์ก็ คอปเตอร์ก็มีปัญหาเรื่องเน็ตนะครับ ที่จะอัปโหลดคลิปลง YouTube นะ แต่ว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะ ก็เลยมาเล่นกับเราไม่ได้นะครับ ในตอนนี้นะ ก็ โอเคแหละ เพียวหายแล้ว หายไปแล้ว เหมือนว่าเราต้องรอเกตเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อจะไปสำรวจนะ งั้นก็วันที่สามนี้ก็คงต้องสร้างบ้านกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นที่พักพิงอาศัยนะ แล้วก็คงจะต้อง มีการเก็บของใส่กล่องนะครับ ถ้าไม่ได้ทำ quest รายวันนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ทำ quest รายวัน มันจะ warp เราไปอีกมิติหนึ่งนะ ก็เหมือนในเนื้อเรื่องเลยนะครับ ใครที่ดูอนิเมะ Solo Leveling มา หรืออ่านมังฮวามาก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการ ถางพื้นที่สักครู่นะครับ ในการพวกขุดบล็อกอะไรนี้ก็ จะพยายามตัดให้ ออกแล้วกัน แต่ว่าตัดเยอะก็ไม่ดีนะ ใช่แล้ว โอเคนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลง replay mod มานะ ก็คงจะไม่มีอันนี้ให้ดูนะครับ ก็จะมีการสร้างบ้านแบบ normal normal ให้ดูอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีการใส่รีพง replay นะครับ เสียงค่อนข้างดังนะ เดี๋ยวผมจะลดเสียงในเกมลงอีกนิดนึงนะครับ โอเค มันขึ้นว่า Daily Quest Activate แล้วนะ ก็ทำ quest รายวันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ทำ quest นะครับ วิดพื้น เพียวต้องกด N ทำ quest รายวันด้วยนะเพียว ไม่งั้นก็จะส่งไปตายอีก เพียวสร้างบ้านก่อนเลยก็ได้ มันต้องทำ quest รายวันให้เสร็จ ถ้าทำไม่เสร็จ จะถูกส่งไปอีกมิติหนึ่ง ชึบ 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 ทำ quest รายวัน โอเค นี่นะ กด N แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตัวบวก มันก็จะขึ้นให้กดอะไรเพื่อทำการฝึกนะ เพียว ทำไปให้เสร็จครบทุกอย่าง อีก quest หนึ่งก็คือวิ่ง สิบ กิโลนะ ก็คือวิ่งไปมาก็ได้แบบวิ่งวนวิ่งอะไรไปมาก็ได้ ให้ quest มันเสร็จก่อนที่เวลาจะหมด มันจะมีเวลาจำกัด quest รายวันคือ สิบ นาที ต่อไปก็วิ่ง สิบ กิโลนะ ก็ ไป run away แนะนำว่าแต่ละวันให้ทำ quest รายวันเลยนะ ถ้าไม่ทำ quest รายวันก่อน จะถูกส่งไปอีกมิติหนึ่ง แล้วก็โดนประหาร ช่างน่าเศร้าจริงๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น ละมั้ง โอเค ในพื้นที่โล่งๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านเลยแล้วกันนะ นี่ก็จะเป็นบ้านเบสิกเบสิกนะครับ ที่ไม่มี ความสวยงามขนาดนั้น เน้นการใช้งานนะครับ เน้นการใช้งานซะส่วนใหญ่นะบ้านนะ แบบว่าไว้ใช้เก็บของเก็บของนะครับ ก็จะไม่ได้ ออกแบบอะไรมากนะ เราก็จะทำแบบลวกๆไปนะ เหลือ quest วิ่ง สิบ กิโลอยู่นะ คือ ก็ต้องไปวิ่งนะ <laughs> วิ่งวนไป สิบ กิโลเมตร ชึบ โอเค ชึบ โอเค ก็ได้แบบบ้านคร่าวๆมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการสร้างอย่างรวดเร็วนะ ใน part สองนี้ก็คงจะได้แค่บ้านนะครับ เราก็คงจะไม่ได้ทำอะไรหวือหวาขนาดนั้น ก็คือมันไม่มีเกรดออกมานะ ก็เลย ใช่ ชีวิตเกษตรกรในต่างโลก <laughs> ถือว่ามันก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เออ ใช่ ถ้าเสียงผมดูแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ค่อนข้างเจ็บคอเล็กน้อยนะ โอเค เราก็จะไปหาไม้ขาวมาเพิ่มในการทำบ้าน โอ้ไม่นะ มันจะมืดแล้ว เควสวิ่งสิบกิโลยังไม่เสร็จเลย วิ่งก่อนแล้วกัน วิ่งให้มันครบสิบกิโลนะ เดี๋ยวตาย ห้านาที ในการทำ quest รายวัน โอเค เลเวล quest complete แล้วนะครับ ถ้า quest เสร็จเราก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะ เอาเป็นสิบ skill point เหมือนเดิม อัพแบบนี้ไปแล้วกันนะ อัพเน้นทางด้านของความแข็งแกร่งนะ เหมือนว่าอันนี้จะเป็นพละกำลังนะ ที่ใช้แต่ละวันนะ คือถ้าพละกำลังเราหมดมันก็จะเหนื่อยนะ ก็อย่างที่บอกไป ถ้าพลังกำลังหมดก็จะเหนื่อยนะ นี่ก็เป็นบ้านนะครับ บ้านชั่วคราว ที่อาจจะอยู่ตลอดไปเลย ก็เป็นได้ รอเพียวทำ quest เสร็จนะ ถ้าเพียวทำ quest เสร็จเราก็จะนอนกันนะ คือถ้า quest ไม่เสร็จนะครับ อีกคนก็จะโดนดึงไปต่างโลก เสร็จ quest แล้วเหรอ โอเค คงจะไม่ถูกดึงไปต่างโลก ใช่ไหม โอเค เหมือนว่าเพียวจะไม่โดนดึงไปนะ เพียวสามารถกดรับ reward ได้นะเพียว มันจะให้เลือก skill point loot box แล้วก็เป็นฟื้นฟูพลังงาน อืม เดี๋ยวเพียวก็คงทำความเข้าใจเองแหละ มั้ง ก็จะมี Fatigue นะครับ คืออะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้คงไม่สำคัญนะครับ สร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกัน บ้านแสนสุข เราสร้างบ้านเสร็จเราก็จะได้ปิดคลิปวิดีโอนี้ลงนะครับ แล้วก็อัด อี พี สาม ต่อเลย ในขณะที่ยังมีเวลาเหลืออยู่นะ เพราะว่าอาจจะได้อัดอีกทีนึง ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์เลยนะ โอเค เราก็จะขุดดินไปนะครับ ก็ในทางขุดดินเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนขุดเสร็จแล้วกันนะ ไป วางบล็อก อ่าฮะ คือตอนนี้ก็คือรอแค่เกตเปิดนะครับ ถ้าเกตเปิดมาเราก็จะไป ลงเกตกันนะ ไม่รู้ว่าจะตายกี่รอบนะ อาจจะตายเยอะอยู่นะ โอเค เราก็เอาไม้มาทำเป็นพื้นต่อนะครับ อย่างรวดเร็วนะ เราต้องรีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวถ้าเราทำ quest วันที่สองเสร็จ เราคงจะต้องปิดคลิปนะครับ อืม ก็อย่างที่ว่าไป เราจะเล่นแบบว่าเท่าที่เรา เล่นเลยนะ จะไม่มีการไปเล่นย้อนหลังนะ อาจจะเล่นนานอยู่นะครับ ซีรีส์นี้ ก็คงต้อง ดูผลตอบรับแหละว่ามันดีพอไหม ที่จะให้เล่นต่อยาวๆนะครับ ใครได้ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปที่แล้วไม่ได้บอกเลยนะสำหรับการ ฝากกดไลค์นะครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะ โอเค นี่ก็เป็นบ้านนะครับ ขุดตรงนี้นิดนึงนะ โอเค ถือว่าสวยงามนะ โอเค แล้วก็ทำประตูมาหนึ่งบาน อ่าฮะ แล้วก็ปักท็อตรอบบ้านนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างนะ บ้านจะมีชั้นสอง ไหม อืม อาจจะมีชั้นสอง ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ทำการ ย้ายของเข้าบ้าน คงต้องได้ลงมอดเพิ่มนะครับ ดูจากทรงละ เดี๋ยวเราก็จะเอา กล่องมาวางไว้ตรงฝั่งนี้แล้วกันนะ อ่าฮะ Daily Mission Activate quest ประจำวันมาแล้วนะครับ ก็ทำ quest ให้เสร็จ แล้วก็จะกลับปิดคลิปอย่างสวยงาม โอเค ทำการขยายพื้นที่บ้านนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ทางด้านของแคมป์ไฟนะ เอาโต๊ะค้าไว้ตรงนี้แล้วกัน โต๊ะเตาเผา ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าคอปเตอร์มาเราก็วางเตียงไว้เลยแล้วกัน นะ โอเค สาม เตียง เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นบ้านโล่งๆเลย ไม่มีอะไรเลย ใช่ มันก็คงจะเป็นแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าจะมีเกตเปิดนะ ตอนนี้ quest รายวันมาแล้ว เราก็ทำการทำ quest รายวันก่อนนะ squat เฮ้ย push up นะ squat หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เป็น push up นะครับ แล้วก็เป็น sit up sit up ยี่สิบห้าครั้ง ชึบ ชึบ ผมว่าเราถอดโล่ดีกว่า อืม แบบนี้เลย กด sit up ชึบ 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 โอเค ต่อไปก็เป็น squat นะครับ ก็คือลุกนั่งนะ squat ยี่สิบห้าครั้ง โอเค ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วเราก็จะต้องวิ่ง สิบ กิโล โอเค วิ่ง สิบ กิโลครับ ลุย มาดูกันว่าเราจะได้วิ่งรอบบ้านกี่รอบนะ กี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่ได้นับ ตอนนี้ก็น่าจะวิ่งมาได้ประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะ ก็ยังไม่ครบพันกิโลนะ สิบ กิโล วิ่ง สิบ กิโล สักพักหัวโล้นไซตามะนะครับ ไม่ใช่ <laughs> โอเค ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับการวิ่งนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่ไปสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม น่าจะรอบที่เจ็ดที่แปดที่สิบไม่รู้แหละ นับไม่ได้นับ เดี๋ยวถ้ามันผ่านมันก็จะขึ้นเองนะว่าผ่านนะ ก็คือทำการวิ่งรอบบ้านแบบนี้นะ โอเคนะครับ quest เสร็จแล้วกดรับ Daily Reward นะ สิบ Skill Point เหมือนเดิม รับมาเป็น Skill Point อันนี้เป็นการอัพร่างกายนะ อันนี้เป็นการอัพความเร็ว เซน อันนี้เป็นมานานะ มานาไม่ค่อยได้ใช้นะ อัพเป็นร่างกายกับความแข็งแกร่งก่อนแล้วกัน โอเคนะ ตอนนี้ร่างกายรู้สึกว่าเบาหวิวเลยนะ คงจะต้องได้ไปลงเหมืองต่อนะครับ <laughs> วิ่งทำ quest แบบเปื่อยๆ โอเค ตัดต้นไม้ คือถ้าเราไม่ได้นอนหนึ่งคืนนะ มันก็จะเหนื่อยนะ ก็คือต้องนอนนะ แต่ก็ไม่ได้อยากนอนเร็วขนาดนั้นนะ มันจะเป็นการรีเซ็ตวันนะ โอเค ทำ Prison Page นะ วางไว้ตรงประตู โอเค มืดแล้วนะ ต้องไปหากระจกมาทำ เฮ้ย ไปหาทรายมาทำหน้าต่างนะครับ ใช่ ต้องไปหาทราย อืม โอเค นอนให้มันเช้า โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอวางตัวกันไปแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่สาม ลงวันไหนไม่รู้นะ ตัดก่อน โอเค ไปละ